เล่มแรกเราขอพาคุณมาอ่านมุมมองของผู้ชายที่ชื่อนิ้วกลมค่ะ กับหนังสือความฝัน Dream ten Years of Roundfinger สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เล่มนี้ ที่รวบรวมข้อความจากหนังสือทั้งหมดที่นิ้วกลมเขียนตลอดระยะเวลา สิบ ปี มาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวได้อย่างพิถีพิถัน โดยถ้อยคำมากมายที่จะอธิบายให้คุณได้รู้ ได้เห็น ได้เข้าใจ ในความหมายของความฝันมากยิ่งขึ้นแถมยังเป็นเหมือนพลังที่ฉุดให้คุณอยากลุกขึ้นมาทำชีวิตให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ โดยนิ้วกลมบอกไว้อย่างนี้ค่ะว่า บางประโยคสั้นๆ เยียวยาความรู้สึกของบางคน จนทำให้หัวใจของเรากลับมาอ่อนโยนได้ บางประโยคก็มาสะกิดต่อมความฝันที่กำลังจะมอดดับให้กลับมาลุกโชน หรือบางประโยคก็อาจเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากสร้างสรรค์สิ่งใหม่ อย่างใครที่กำลังท้อ ก็มีบางข้อความที่น่าสนใจค่ะเช่น อย่าปล่อยให้ความท้อครอบงำจิตใจ แม้ไม่ได้เป็นผู้นำก็จงรักษาระยะในการเดินทาง หรืออย่างน้อยที่สุดก็จงรักษาจังหวะก้าวของตนเองให้สม่ำเสมอ รักษาเป้าหมายที่เล็งไว้ให้แน่วแน่ จงก้าวตราบที่ยังก้าวไหว ก้าวต่อไปเรื่อยๆ ความเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดา แต่การแกล้งบอกตัวเองว่าเหนื่อยนั้นเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความพ่ายแพ้ ไม่แน่นะคะ บางประโยคในหนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนวันที่เลวร้ายให้กลายเป็นวันที่ดีสำหรับคุณก็ได้ค่ะ